สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงกันนะครับจะไว้ใช้สำหรับในการล้างน้ำนะครับล้างรถแล้วก็ฉีดพื้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูประสิทธิภาพกันนะครับว่าจะสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับชมกันเลย ครับวันนี้เราจะมาทำเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างก็จะมีท่อแป๊บ พี วี ซี นะครับทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับแล้วก็ข้องอสี่ชิ้นนะครับแล้วก็ประกอบแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีสามทางเกลียวในสองตัวสามทางไม่มีเกลียวนะครับสี่ตัว ตัวต่อสายยางนะครับเกลียวนอกสองตัวท่อตรงหนึ่งตัวนะครับแบบมีก๊อกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เทปพันเกลียวที่รัดสายยางสามตัวก็กาวต่อท่อ พี วี ซี นะครับขวดน้ำ หมดสี่ขวดแล้วก็เป็นที่ตัดท่อ พี วี ซี นะครับไปเริ่มกันเลยครับ ไหม นี่นะครับก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ครับอันนี้เกลียวใน อันนี้เกลียวในนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับก็คือจะเป็นตัวด้ามจับปืนจะมีตัวครอบตันแล้วก็ท่อ พี วี ซี นะครับก็จะมีเกาะตรง พี วี ซี นะครับแล้วก็งอ เกลียวใน ตัวต่อสายยางเกลียวนอกนะครับแล้วก็ตัวล็อกสายยางแล้วก็สายยาง ไปต่อกับก๊อกก๊อกที่มาถึง โอเค ตัวนี้ ก็วิ่งออกมาเป็น ตัวต่อเข้ากับตัวปืนด้ามจับไป ตัวน้ำออกครับ โอเค อันนี้ทางเข้าอันนี้ทางออกนะครับก็จะเป็นปืนตัวนี้เปิดปิดได้ อันนี้ปิดนะครับตัวนี้เปิดแล้วก็ยิงโอเคเดี๋ยวเราไปลองเลย นี่นะครับจะลองต่อจากก๊อกข้างบ้านนะครับ ลองมา เป็นตัวน้ำนี่นะครับ จะมีความตึงมาก ด้านล่างจะเป็นน้ำนะครับด้านบนจะเป็นอากาศตัวอากาศนี้นะครับจะเป็นแรงดัน ให้น้ำนี่ครับฉีดออกมาเป็นเหมือนเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับอันนี้จะเป็นอากาศด้านบนทุกคนจะมีความตึงมาก วิ่งมา ก็จะเป็นสายตัวปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ นี่นะครับเป็นปืนตัวที่ไว้ฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับก็จะมาลองล้างรถดูนะครับว่าจะมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนดูกันเลยครับ อืม ตัวน้ำนี้นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ขึ้นกับ ของแต่ละบ้านนะครับว่า แรงดันน้ำของแต่ละบ้านบางทีอาจจะไม่เท่ากันนะครับบางบ้านแรงก็สามารถฉีดได้แรงกว่านี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะลองไปล้างห้องน้ำกันดูนะครับว่าเครื่องนี้จะมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับว่าจะสามารถทำลายคราบฝังแน่นได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันอีกในคลิปนึงนะครับที่อยู่ในห้องน้ำนะครับการทำความสะอาดในห้องน้ำนะครับ โอเคครับไปกันเลย เดี๋ยวเรามาทดสอบกันในห้องน้ำนะครับว่า ประสิทธิภาพของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมันจะมีประสิทธิภาพแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบเลย แรงมาก นี่นะครับคราบต่างๆหลุดร่อนเลย ไม่ต้องเสียเวลาขัดเลยครับโอ้โห เห็นไหมครับไม่ต้องเสียเวลา นี่นะครับเดี๋ยวเราลองมาชมใกล้ๆกันดูนะครับว่ามันจะสามารถฉีดคราบฝังแน่นออกจากพื้นกระเบื้องได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเริ่มเลย นะครับ ถือว่าหลุดนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลานะครับกว่าจะหลุดได้เพราะว่า แรงดันตัวนี้เป็นแรงดันของน้ำเองนะครับไม่ใช่แรงดันของเครื่องปั๊มน้ำของของที่ใช้ไฟฟ้านะครับ อาจจะต้องใช้เวลาเล็กน้อยนะครับถึงจะออกนะครับ แต่ก็ถือว่า ใช้งานได้จริงครับ นี่นะครับเดี๋ยวลองนี้ดีกว่า นี่นะครับ ผมไปที่ใกล้ๆดีกว่า นี่ครับ ถือว่าหลุดนะครับหลุด หลุดไปทางเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันส่วนของ พื้นถนน พื้นถนนนะครับที่มีพวกคราบฝังแน่น มีพวกตะไคร่น้ำอะไรเงี้ยติดอยู่ครับเดี๋ยวเราไปลองนั้นดูดีกว่านะครับว่า มันจะออกเหมือนอยู่ในห้องน้ำไหมนะครับเพราะนั้นเป็นคราบฝังแน่น น่าจะเป็นคราบฝังแน่นกว่าที่มันอยู่ในห้องน้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป โอเคครับเดี๋ยว เรามาต่อกันตรงที่ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงสูงนี่ดูนะครับว่าจะสามารถฉีดพื้นที่มีคราบฝังแน่นแล้วก็พวกตะไคร่น้ำอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะสามารถทำลายล้างหรือว่าฉีดออกไหมนะครับชมเลยครับ ลองมาชมกันนะครับ หลุดนะครับ หลุดเป็นแผ่นเลย ส่วนที่มันไม่ออกนี่เป็นคราบของปูนเก่านะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตะไคร่น้ำ นะครับ ดูครับดูเป็นทางเลยนะ เราเปลี่ยนมุมมันดีกว่าตรงนี้ ตรงนั้นจะมีน้ำเยอะหน่อย นี่ครับ หลุดเป็นเส้นเลย ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองในการฉีดน้ำพลังแรงสูงนะครับ ก็สามารถฉีดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แต่ไม่ได้เทียบเท่ากับของจริงที่เป็นแรงดันน้ำนะครับตัวนั้นจะเป็นแรงดันที่มีแรงดันมากกว่านะครับก็ถ้าชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับคลิปต่อไปจะมีคลิปหน้ามาลงใหม่เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย